โคะดะมะโนะอูตะ เพลงป่าของวิญญาณต้นไม้ณขอบเขต ระหว่างหมู่บ้านเล็กๆกับป่าโบราณ ที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่ออย่างเต็มปากมีเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกว่าโคดามะ วิญญาณที่สถิตอยู่ในต้นไม้ และบางตนมีพลังเลียนเสียงมนุษย์ได้อย่างแม่นยำคนเฒ่าคนแก่กล่าวว่า หากได้ยินเสียงใครเรียกจากในป่าอย่าได้ขานรับหากได้ยินเสียงเพลงที่ไม่มีที่มาอย่าหำตามแม้เพียงหนึ่งวรรคเพราะนั่นคือโคดามะโนะอุตะ เพลงของโคดามะเสียงนั้นจะล่อลวงดวงวิญญาณของผู้ ห่อฟังให้หลงลืมโลกแห่งความจริง และกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าชั่วนิรันดร์ตำนานของคโย ในสมัยเอโดะมีหญิงสาวชื่อว่าคโย ลูกสาวของช่างตัดไม้ผู้หนึ่ง นางมีเสียงร้องที่ไพเราะดั่งเสียงของนกกระเรียนชาวบ้านมักหยุดฟังทุกครั้งที่เธอร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นในงานเทศกาลหรือขณะช่วยงานพ่อในป่าคโยมักร้องเพลงขณะเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ และบ่อยครั้งที่เธอได้ยินเสียงใครบางคนร้องคลอตามในเงามืดของป่าเสียงนั้น นุ่มลึกแต่ชวนขนลุกเสียง ที่ไม่ควรจะมีในที่ที่ไม่มีใครอยู่ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเตือนเธอว่าเธอได้ดึงดูดความสนใจของโคดามะแต่นางกลับคิดว่าเป็นเพียงตำนานเล่าขานคืนหนึ่งในคืนพระจันทร์เต็มดวงขโยกลับเข้าไปในป่าตามเสียงเพลงนั้นเสียงที่ดูเหมือนจะเรียกเธอ ยู่ลึกเข้าไปในป่าดึกดำบรรพ์ชาวบ้านพบเพียงรองเท้าไม้ของเธอวางอยู่หน้าต้นเคยคิเซโคเก่าแก่ที่สุดต้นหนึ่งในหมู่บ้านต้นไม้ที่ไม่เคยมีใครกล้าตัด หลังจากคืนนั้นผู้คนที่เข้าใกล้ป่ามักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงเบาๆคล้ายเสียงของขโยบางคนบอกว่าเพลงนั้นไพเราะเกินจะห้ามใจบางคนหายไปหลังจากทำตามเพียงท่อนเดียวบทสุดท้ายป่ายังคงร้องเพลงแต่เสียงนั้น ไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไปมันคือบทเพลงที่ไม่มีจุดจบคือเสียงของดวงวิญญาณที่ผสานเป็นหนึ่งเดียวกับรากไม้